กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า ผมนั้นถึง 2,000 sub แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดติดตามให้ผมถึง 2,000 sub นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการฉลอง 2,000 sub นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ การฉลองนี่คือผมจะขึ้นภาพ fan art ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปเนาะ ขอบคุณคนที่กด subscribe ให้ผมถึง 2,000 sub ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้น fan art เลยเนาะ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ